ติ๊กยอมไม่ได้สงสัยทำไมน้องวีจิพัฒนาการช้า ลั่นกลับสู่อ้อมแขนแม่ได้แล้ว แม้จะไม่ได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกแต่หัวอกคนเป็นแม่นะครับก็ยังเฝ้ามองดูลูกอยู่เสมอเช่นเดียวกันกับที่นักแสดงสาวอย่างติ๊กกนิษฐรินทร์หรือกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ภัทรภักดีโชติเห็นพัฒนาการของน้องวีจิลูกสาวที่ไม่มีการพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มขึ้นจากที่ตนเคยสอนมาทำเอาทนไม่ไหวต้องออกมาโพสต์ตั้งคำถามผ่าน IG ส่วนตัวของตัวเองทั้งนี้ติ๊กก็ได้โพสต์คลิปและภาพน้องวีจิพร้อมเขียนข้อความกำกับว่า10 เดือนที่ผ่านมาไม่มีการพัฒนาขึ้นจากที่แม่เคยสอนนี้สักอย่างลูกเอ๋ย เท่าที่แม่เฝ้ามองลูกอยู่กลับมาสู่อ้อมแขนแม่ได้แล้วลูกเอ๋ยแม่สอนลูกเป็นทุกอย่างแต่ละอย่างเริ่มหายไปไหน นี่10 เดือนแล้วแม่คงยอมไม่ได้แล้วลูกวายพร้อมกับเครื่องหมายคำถามทำไมมีประสบการณ์เลี้ยงเด็กมาถึง20 ปีช่วยบอกแม่ทีสิคะว่าทำไมถึงพัฒนาการช้ากว่าที่แม่จ๋าเลี้ยงวีจิมาไม่กี่ปีคะ แฮชแท็กแม่ก็คือแม่งานนี้ก็มีชาวเน็ตนะครับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยพร้อมกับให้กำลังใจสาวติ๊กให้ได้มีโอกาสได้เป็นแม่เลี้ยงลูกเองกันอย่างมากมาย อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ